ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับอืมกันอีกแล้วนะฮะ ช่อง Dr.Gon Channel วันนี้ครบรอบบินโดรนพ่น อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ที่สวนยางพาราที่ชับบอน
ครับ
นะอำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
ครับ
ปกติแล้วรอบหนึ่งอาทิตย์นึงได้ไหม
อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้งนะครับ โดยใช้สาร อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เพียงอย่างเดียวพ่นบริเวณประมาณกี่ไร่ไม่รู้
ประมาณร้อยแปดสิบกว่าๆได้
อ๋อ ร้อยแปดสิบ กว่ากว่านะครับ ผลของการใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง อาทิตย์ละครั้งอย่างต่อเนื่อง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะตามเก็บภาพนะครับ ใบต้นแล้วก็ผิว ผิวของต้นยางนะครับ ระหว่างที่โดรนบินทำงานนะฮะ เวลาไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่
ครับ
เพราะนั้นเดี๋ยวดูการทำงานของน้องๆนะครับ ทีม ทีมโดรน
ครับ
ซึ่งมีกันอยู่สี่คนนะครับ
แล้วส่วนผสมนี่
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราย้ายไปทางนู้นอีกทีหนึ่ง
ผสมยังไงฮะ ครับ
นะ ไปดูการผสมโดเอ่อ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง หนึ่งขวด ห้าร้อยซีซีเนาะ
ห้าร้อยซีซี
ครับ ใช้กับน้ำเปล่า เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดู ไปดู
ครับ
ครับ ส่วนผสม อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง หนึ่งขวด ห้าร้อยซีซี ใช้กับน้ำเปล่า
น้ำเปล่าสองร้อยลิตรค่ะ
สองร้อยลิตร ใช่ไหมฮะ อย่างเดียวเลย
อย่างเดียวเลย
พ่น
ใช้กี่ซีซีครับ
อันนี้ใช้
น้ำเปล่าสองร้อยลิตร
อาร์ ดี สองร้อยห้าสิบซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรค่ะ
อ๋อ
อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้น้องแพรขึ้นผสมเลย ขึ้นได้ไหม
กินได้
ได้ไหม
ประมาณสิบฝาเนาะ นี่เพื่อบำรุงใบใช่ไหมครับนาวี
ครับ
บำรุงใบบำรุงต้นเนาะให้มีความเขียวขึ้น
งามสมบูรณ์
ให้ต้นมีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นใช่ไหม
มีภูมิต้านทานโรคแมลง
ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะถ่ายให้เห็นนะครับ ว่าความสมบูรณ์ของใบกิ่งก้านสาขาผิวบาดแผลที่ ที่ ที่โดนกรีดไปแล้วนะฮะ จะถ่าย จะถ่ายให้ดูตอนระหว่างที่โดรนขึ้นทำงานนะครับ
ครับ
เท่านี้นะครับ ง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรอ๋อทีมโดรนพร้อมไหม
ครับ แล้วก็ไปติดตามกันเลยเนาะนาวีเนาะ
ครับ ครับเอาเลยเอาเลย
ครับ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr.Gonเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของ ดี ข้าวปลาที่มีเลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน
หลุดพ้นด้วยการพัฒนา
เกษตรกรใหม่ หัวใจต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี ปลูกอะไรอยู่หรือคนงาม Dr.Gonเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี